ฟังเอาเด้อเด้อท่าน เรื่องสังขารคิดให้เทคุณโยมเอ๋ย ในตอนนี้ตั้งใจฟังให้มันสาดีดีชีวิตคนบ้านั้นบ่มีมันเจ้าแต่งเอง เกิดมากองเจงเพงผู้ปัน แต่งแม่นสังขารแม่เอ๋ย บุญสมภารแต่ละคนที่ก่อกรรมทำไว้ คนในโลกากว้างสิ่งทั้งปวงย่อมแปรเปลี่ยนเกิดมาบ่พอเดือนผู้ลางคนเพิ่นกะตายแต่น้อยน้อยลอยฟ้าสู่สวรรค์ โอ้ ป่ามา คือคุณแม่เอิ่มลาบ้านเพิ่มของเฮานี่แล้ว ลาวมาได้ตายจากแล้วนี้ไป โนแม่โนพ่อโน บ่อะไรสูงแสงลูกหลานอยู่ทางบ้าน บ่ห่วงเงินทางพี่ ตายอีหลี บ่มีโจก มือนี้แม่อึมลาบ้านเพิ่มเอ้ยมูลูกลูกหลานจัดให้มือว่ามือนี้เดี๋ยวนี้เป็นเลิกดียามงามคุณแม่เจ้านั่นนะอย่ามัวเตไปหลงอยู่ป่าอ้ออย่าลืมขอหน่วยบักขามเด้อแม่เด้อ ถึงวันสิ้นเสียงกลองเพล ทั้งวัดหลวงพ่อเพิ่นกะตีดังตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ถึงวันพระเมกะบอกเหมือนเฉยน้อยายโน ตอนเมมี ชีวิตเจ้าก็เคยไปทำบุญ ในวันศีลวันพรอยู่ที่วัดหมู่เจ้าเที่ยวมานำเอิญ บางวัน มัวแต่เพิ่นนำเพิ่น บอกคืน หาลูก บาดฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันจรลับขอบฟ้าถึงวันหน้ากะหงมา ดาวและเดือนนั้นนาพันลับเลี่ยมเข่าโซเมนมืออื่นเศร้ามันก็เริ่มฉายแสงหุงมาตอนเศร้า บัดคุณแม่อืมลาบ้านเพิ่มของเฮา บาดนี้ตายโนไปแล้วไป เลยไป เลยโนไป ลำ บ่คิดน้ำลูกเคยลูกสาวอีกับหลานผู้น้อย น้อยอยู่ทางบ้านให้เอวหาอีเมเอ
เอ้ย
คิดมาลูกเขยลูกสาวทั้งหลายแทบสิเป็นปวงบ้าผ้ากันในจมถกวันสินอีเมเอ้ยมือนี่เป็นมือเลิกดีงามงามขั้นได้ยินอาตมาออกเสือน้ำสกุลให้โดนมาเดี๋ยวนี้ คือบัดในเดี๋ยวนี้ ลูกเขยทั้ง ลูกเขยลูกสาวทั้งสาม ลูกชายทั้งสามลูกไผ่ทั้งสามพร้อมใจกันฉลองกระดูกคือเจกเขา เพื่ออุทิศส่วนกุศลนอผลบุญให้ไปค้ำจุนค้ำชูดวงวิญญาณอีเมแล้วเสียงเซล แซวคนว้าว เสียงเครื่องไฟใน งานมันดังก้องสนั่น แม่เอิม เอ้ย หัวใจลูกชายลูกไผ่ลูกสาวของเจ้าคิดหอดหลาย อาไล่หลายแทบสิขาดสะบันอยากเห็นหน้าเจ้ายังมา จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ เด้อ มื้อนี้ เดี๋ยวนี้คันว่าดวงจิตตวิญญาณคุณแม่อึมลาบันเพิ่มนั่นนาน เม่นลาวสินี้ไปอยู่ฟากฟ้าหรือแดนป่าขิมมาพานเดี๋ยวนี้อาตมาในน้ำตัวแทนลูกหลานขอวานไปถึงหมู่เทวดาเจ้า ขอให้เทวดาท่าน โปรดปล่อยดวงวิญญาณ แม่อึมลาบ้านเพิ่มนั้นมา เน่ โอ้ยเป็นสิอยู่แก่อยู่ไตอยู่เหนืออยู่ไตแก่ใดนั่นให้ด่วนมา แม่เอ๋ยขั้นแม่ตายไปแล้วนั่นลูกหลานก็มาคิดเห็นหลายเด้ ตั้งแต่ข้างก้อนจี ตอนแม่อยู่เป็นคนเคยอาศัยใส่พิงกะเพิ่งอิงขยันช่วยตั้งแต่ข่าวบ่ทันมวยการงานบ่คันโก มา คิดทอดอีเมอึมลายเดโนตั้งแต่กี่นั้นนาได้กินข้าวห่วมผาได้กินแกงป่าห่วมถ้วยได้กินกล้วยห่วมวี ลูกสาวโกกเจ้า ลูกชายโกกลูกชายกลางลูกชายลาเจ้าบัดจิตเห็นลายเด้ตั้งแต่ขังก่อนจี ลูกสาวเมตอนเป็นเด็กลูกชายเมตอนเป็นเด็ก แม่เคยบายแพ้พาดขาดผัดวียุงหิน ลูกสาวกินบ่ทันใดลูกชายกินบ่ทันเป็น เมกระจกเขาอยู่กองหอนหอนยำใส่กล้วยตีป้อนถึงข้าวนอนบ่หลับเมอึมกะเคยกอมถนอมเลี้ยงลูกชายลูกสาวจนเยกานาบันจนได้ไพ่ได้เคยได้ล้านเล่นเรียบร้อยแล้วเตวะอีเมอึมบุญน้อยโหเขาน้อยมาตายจอยจากไปนอบเมเอ นี่ ยังปล่อยแต่เมเทวี พ่อหัด ศาสินพ่ออนุรักษ์เมพ่ออุไลลักษ์ เลพ่อบัวไลปีจะพงหลานชายนี่ไว้ให้ห้ามระกำโอบ หากความสุขบ่มี เลยนับแต่มืออีเมตายไปนั้น นอนกลางคืนหลับไปลูกกับฝันเห็นหน้ากลางเว้นมาพากันเบิ่งแต่รูปแต่บ่สวงบ่เศร้าความคิดทอดเป็นห่วงมื้อนี้เลิกดีจำงามจึงได้ยกรูปแม่ย่อมาเบิ่งข้างขวาย่อมาเบิ่งข้างซ้ายบายแล้วบ่อยากวางในมื้อนี้คิดทอดหลายอีหลีเป็นห่วงเจ้าอีหลีจึงได้พร้อมใจกันสร้างอุทิศส่วนกุศลหาแม่อึมเอ้ยให้แม่มารองรับส่วนกุศลวันนี้แนวใดดีลูกเคยโกกลูกสาวโกกลูกชายโกกลูกชายกลางลูกชายลาไพ่โกกไพ่กลางไพ่ลาหลานชายนี่ก็หามาพร้อม ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์หน้าไว้หมดทุกสิ่งมีหอดปลาปิ้นปิ้งของหวานของข้าวมากผู้โบลีลูกตกแต่งไว้ในหันดอกโยภา ว่ามาเด้อ
มาเด้อเอิ้นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อแม่เอื้มเอ้ย
ว่ามา เด้อแม่เอ๋ยในตอนนี้ นะ แม่นว่าวิญญาณเจ้าเราอยู่ใส่กะแล้วยามาบ่เห็นรูปร่างพงเสื้อกะบ่ตีเธอบัดในมือนี้แม่นเลิกแม่นมหาชัยเหนียวได้โมลูกเขยลูกสาวลูกชายโกกกลางปลายลูกไผ่โกกลูกไผ่กลางปลายนี่กะหามาคบกะแตงมารอทา จังบับมาทอนมาหอดหาดหน้าโดนอย่ามัวดีดนางเจ้าเด้อแม่อึมเอ๋ย มาโคตรตอนหัวหน้ามาหอดป่าป่าเตจะเป็ดเล่นดอกจูเชยเย็บจะจุดเล่นระวังเกยบนหินขาดหน้าดอนเดอเมเดอขั้นไม่ลงหนทางให้รับฟังเสียงนี้มาดีๆอย่าเครื่องแขนแม่นสั่งลูกเขยโกกลูกสาวโกกลูกชายปลายลูกชายลาลูกสาวปลายลูกไผ่ลาสิ่งที่แล้วให้อีเมแล้วมาจึงได้ลูกกระโทษให้อภัยบ้างอย่าใส่กาม ว่ามาเด้อ ว่ามา เด้อ มาถอนให้มานั่งกินข้าว มาฮอดปะลำบุญแล้วเมจะได้กลัวยานให้เดินผ่านมาทางไหนยาสะไปมัวเลาะก็อยู่ตามสายหัวยาสะมัวเมาเล่นดวงตะเว้นมันสิมืดสิคำมานั่งกินข้าวแล้วก็นั่งฟังเทศฟังธรรมมากินข้าวโยผ้ามากินข้าวโยกองมากินข้าวน้ำลูกเต้าสิงหางให้อีเมกินมีไปหมดตลอดสิ้นกะเนื้อจีปลาเผาเมเอ้ยให้เลือกเอาแนวกินคันไปแม่ถึงบ้าน ให้มานั่งกินข้าวพอบรรเทา ความลาเมื่อยเด้อเมเด้อนั่งกินไปเรื่อยๆจนเจ้าสิอิ่มเต็มเด้อเมเด้ออาหารเข้มให้เจ้ากินน้ำอาหารจางให้เจ้าเอาเกลือเติมยาสุลืมมือนี้คืนนี้แลงนี้กินแล้วจะเฝ้าไปใจเย็นๆนั่นก็ได้ถ้าคอยเบิ่งแนวงาน จะเฝ้าหันหลังกลับดอกคำแรงให้นอนพี่มือแรงนี้มีแนวงั้นบ่ละพี่น้อง คือสิบ่มีดอกน้อ อ้าวมีก็ดีบ่มีก็ดีให้อีเมจงค่อยเบิ่งก่อนเด้อตื่นมืออื่นเศร้าทารับ เอาผลสินทานน้ำลูกเคยลูกสาวลูกไผ่เรียบร้อยแล้วจึงเบิ่นขึ้นสู่สวรรค์เด้อเมเด้ออันว่ามืออื่นเศร้านั้นพอคำมอนเมเทวีลูกชายทั้งสามลูกไผ่ทั้งสามตลอดหลานก็ดีก็สิเตรียมอาหารหวานข้าวไว้พาจังงันทตักบาทบ่เจ็ดให้ขาดดีๆถวายให้แก่พระสงฆ์ต่อจากนั้นเพิ่นก็สิตั้งใจบรรจงหยาดน้ำลงโซเพิ่นธรณีเพิ่นแผ่นทางหลวงพ่อกสิว่าอิมีนาปุญญากรรมเมนะอาจันจะโคแล้วก็จัดทรงให้ผลท่านเจ้าจงรับเอาเด้อเมเด้อส่วนกระดูกคุณเมอึมนั้นลูกหลานพร้อมใจกันแล้วจัดให้เป็นคำบวนพอสมควรไปถึงกวัดกะเอาตอนเช้า อนุสาวรีย์พร้อมบรรจุลงตามระเบียบเส จพิธีเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจึงเวินคืน สู่สวรรค์เด้อแม่เอ้ย